สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ นักเรียนเราก็จะมาเรียนในเรื่องของงานช่างในบ้านกันต่อนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงทักษะกระบวนการในการปฏิบัติงานช่างค่ะ อันดับแรกเขาให้เราตระหนักถึงปัญหานะคะ ให้คำนึงถึงความจำเป็นในการผลิตว่าเรามีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างหรือซ่อมแซมงานเดิมที่เกิดจากความบกพร่องนะคะ ให้เราวิเคราะห์วิจารณ์ลักษณะของชิ้นงานค่ะ มีลักษณะอย่างไร มีวัตถุประสงค์เพื่อสิ่งใด แล้วก็มีความซับซ้อน ผลตอบแทนที่ได้คุ้มค่าหรือไม่นะคะ สร้างทางเลือกอย่างหลากหลาย คิดวิธีการทำงานหลายแบบหลายวิธีเพื่อหาแนวทางที่ดีที่สุดในการปฏิบัติงานนะคะ การประเมินและเลือกทางเลือกค่ะ นำวิธีการต่างๆมาประเมินว่าวิธีใดเป็นวิธีที่ดีที่สุด แล้วเลือกวิธีนั้นเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานนะคะ กำหนดและลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงาน การทำสิ่งใดใช้เครื่องมือ วัสดุ อุปกรณ์ หาซื้อจากแหล่งใด ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะคะ ปฏิบัติงานด้วยความชื่นชมค่ะ มีความพอใจเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานตามขั้นตอน หรือแผนการปฏิบัติงานที่ได้วางไว้ นะคะ และประเมินผลงานระหว่างการปฏิบัติงาน ตรวจสอบขั้นตอนการทำงานไปตามที่เราวางแผนไว้หรือไม่ มีปัญหาหรืออุปสรรคใดที่ต้องแก้ไข ปรับปรุงให้ดีขึ้น นำผลงานมาวิเคราะห์ วิจารณ์ เพื่อนำไปปรับปรุงการทำงานในแต่ละขั้นตอนให้ดียิ่งขึ้น ประเมินผลรวมนะคะ พิจารณาว่าผลรวมนะคะ มีความสำเร็จตามจุดประสงค์ที่วางไว้ ดีกว่าเกณฑ์หรือมีข้อบกพร่องใด วันนี้มิส Saowaluck จะมาพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยในการปฏิบัติงานช่างกัน ในการปฏิบัติงานช่างเราควรตรวจสอบคุณภาพของวัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้ ว่าอยู่ในสภาพดีหรือไม่ก่อนนำมาใช้งาน 2. แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่รัดกุม ไม่สวมใส่เครื่องประดับในขณะปฏิบัติงานนะคะ 3. สวมหมวกนิรภัยและรองเท้า หุ้มส้น เพื่อป้องกันโลหะหล่นทับ และเหยียบของมีคม ไม่เล่นหรือหยอกล้อเล่นกันในขณะที่ปฏิบัติงาน ปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังและมีสติ ปฏิบัติงานตามคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใช้วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ในการปฏิบัติงานช่าง วันนี้เราจะมายกตัวอย่างนะคะนักเรียนการปฏิบัติงานช่างง่ายๆ คือการซ่อมแซมนะคะ ท่อน้ำประปานะคะ เมื่อ มี การมีท่อน้ำประปาเราจะซ่อมก๊อกน้ำค่ะอันดับแรกนะคะนักเรียนมาดูอันนี้คือวงจรของการเปลี่ยน นะคะเปลี่ยน ก๊อกน้ำนะคะ1ปิดวาล์วน้ำค่ะ ด้านซ้ายและด้านขวา นะคะด้วย น็อตขันไว้หลังจากนั้นค่ะ เปลี่ยนแหวนยางควบคุมการเปิดปิดค่ะ นะคะ ตามลูกศรเลย1 2 3 4นะคะ อันนี้เปลี่ยนแหวนยางกันซึมของก๊อกน้ำแต่ในขณะที่เราทำเราอาจจะเกิดความไม่มั่นใจก็อาจจะทำกับผู้ใหญ่หรือคุณพ่อนะคะหรือผู้ที่มีความรู้ในการเปลี่ยน นะคะในสัปดาห์นี้นะคะเราเรียนรู้ถึงเรื่องของการ ซ่อมแซมก๊อกน้ำนะคะอย่างง่ายๆนะคะตามขั้นตอน1 2 3นะคะ4นะคะ นี่คือขั้นตอนนะคะทั้งหมดนะคะ
เสนอเฉย
ยกเลิกแล้ว
ใช่ไหมไม่มีอะไร
ใช่